Tees it up nicely for Chanatip. Chanatip! And are the A F F Suzuki Cup twenty fourteen champions.
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นปีทองของวงการฟุตบอลไทย ทั้งในแง่ของกระแสแฟนฟุตบอลที่กลับมาให้ความศรัทธาในทีมชาติไทย รวมถึงถ้วยรางวัลที่สามารถจับต้องได้อย่างถ้วยแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบสี่ นะครับ ที่ไปได้แชมป์มาที่ประเทศมาเลเซีย ทำให้วันนี้ครับ สปอร์ตรับอรุณในช่วงรับอรุณไทยลีกนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปย้อนรำลึกถึง ห้า เหตุการณ์สำคัญของวงการฟุตบอลไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยผ่านการบอกเล่าของสามผู้บรรยายกีฬาชื่อดังครับ คือคุณอัชพงศ์ศรีมา คุณเจยุทธบรรณองสา และคุณพิทักษ์จำปาเงินครับ โดยเหตุการณ์แรกนะครับที่เราหยิบยกกันขึ้นมาก็คือการที่นักเตะไทยคนแรกที่ได้ไปค้าแข่งอย่างประเทศสเปนกับสโมสรอัลเมเรีย นั่นก็คือธีรศิลป์แดงดาครับศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของทีมชาติไทย
เรื่องการที่ธีรศิลป์ไปเล่นกับอัลเมเรียเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ผมผมว่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเหมือนเหมือนกับเรื่องของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปได้ลงเป็นตัวจริงมากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่อย่างน้อยเนี่ยก็มีทีมระดับ ในลีกที่เป็นลีกระดับโลกอย่างลาลิก้าเนี่ย เอานักฟุตบอลไทยไปใช้เอาไปฝึกซ้อมเอาไปอยู่ด้วยเอาไป ลงเล่นนะฮะถึงแม้ว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงบ้างสำรองบ้างนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันคือบันไดขั้นแรก
ก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่ทำให้แฟนๆมีความหวังอย่างน้อยเราก็มีนักเตะของเราที่ไปอยู่ต่างชาติแล้วไปโชว์ผลงานในลีกสูงสุดอย่างสเปนอย่างนี้ก็ เพียงแต่ว่าโอกาสในการลงสนามของมุ้ยอาจจะน้อยไปบ้างตรงนี้พอพอเปลี่ยนโค้ชแล้วเราก็หวังว่าโค้ชใหม่คงจะให้โอกาสมุ้ยมากขึ้นแล้วก็เป็นการเปิดตลาดให้นักเตะคนอื่นมีความหวังถ้ามีความฝันแล้วมีความสามารถพอก็ไปได้จริงๆอย่างที่มุ้ยทำ
ก็ถือว่าเป็นมันเป็นรอยรอยก้าวที่สำคัญที่ทำให้ เอ่อเราได้รู้ว่าฟุตบอลจากย่านอาเซียนหรือประเทศเล็กๆจากฝั่งอาเซียนมันสามารถ ไปอยู่ตรงไหน เราความสามารถของเราอยู่ตรงไหนในเวทีระดับโลกหรือเวทีระดับยุโรปเราเล่นได้หรือเปล่านี่จะเป็นรอยก้าวสำคัญของ เอ่อของวงการฟุตบอลไทยของธีรศิลป์แดงดาและของเด็กๆรุ่นต่อไปนะครับคือผมมองว่ามันต่อเนื่องได้ถึงเด็กรุ่นต่อไปเด็กที่ตอนนี้กำลังจะพัฒนาขึ้นมาพวกเขาจะมองธีรศิลป์แดงดาเป็นตัวอย่างนี่จะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เป็นการเปิดตลาด นักเตะไทยสู่เวทีระดับโลกต่อไปครับ
เหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์ที่สองในวงการฟุตบอลไทยที่สร้างความปิติยินดีให้กับแฟนฟุตบอลไทยนะครับนั่นก็คือการที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศแคนาดาได้สำเร็จครับ
สำหรับฟุตบอลหญิงไทยที่ได้ไปฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบห้า ที่แคนาดานะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ที่น่าสนใจ คือด้วยความที่เกาหลีเหนือเขาโดนแบน ก็เลยทำให้หนึ่งโควต้าเนี้ยมันมันเป็นโควต้าที่เราจับต้องได้ซึ่ง เรา เบียดกับเวียดนามเมื่อเจอกันแล้ว เราสามารถเอาชนะเขาได้คือมันก็ทำให้โควต้าใบที่เหลือเนี่ยมันอยู่ในมือเรา
หนึ่งก็มีความภาคภูมิใจ นะฟุตบอลหญิงไทยไปฟุตบอลโลกนะครับสองก็คือมันเป็นมันเป็นบันไดที่จะจุดประกายให้กับ นักฟุตบอลชายบ้างหรือว่านักฟุตบอลหญิงในรุ่นต่อๆไปให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเราก็มีศักยภาพนะถ้าเราเตรียมตัวกันดีๆถ้าเรามีโอกาสมีโชคช่วยบ้างเนี่ยเราก็ไประดับโลกได้นะครับอะไรก็ตามที่มันทำให้คนไทยไปสู่ระดับโลกได้เนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจใน ลำดับต่อมาหรือให้คนรุ่นต่อๆไปได้เยอะ
ก็เป็นก้าวย่างที่ผู้หญิงนำหน้าผู้ชายไปแล้วในบอลโลกโอเคละมันง่ายกว่ากันแต่ว่าการเราได้ไปตรงนี้ไปแล้วจะเป็นอย่างไรไม่รู้เพียงแต่ว่าเราได้ไปแล้วได้ประสบการณ์เชื่อแน่ว่าไปตรงนี้ไปอยู่ร่วมกับนอร์เวย์ร่วมกับเยอรมันเราได้ประสบการณ์มาเยอะแน่ๆนะครับผมว่าเป็นโอกาสดีมากๆของของฟุตบอลบ้านเราโดยเฉพาะฝ่ายผู้หญิงนำหน้าไปอย่างนี้ก่อนก็จะทำให้ฝ่ายชายเองก็มีความกระตุ้นที่อยากต้องการทำให้เหมือนฝ่ายหญิงบ้างส่วนไปแล้วจะเป็นอย่างไรเราเข้าใจในศักยภาพของเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่ได้มาตรงนี้เอามาเรียนรู้เอามาพัฒนาให้มันใกล้เคียงกับยักษ์ใหญ่ในเอเชียให้ได้
เหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์ที่สามนะครับคือการปะทะกันระหว่างแฟนบอลเมืองทองยูไนเต็ดกับแฟนบอลสิงห์ท่าเรือซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยนะครับและก็สร้างผลกระทบไปสู่ทุกคนในวงการฟุตบอลไทยครับ
เป็นเรื่องที่คงจะต้องเป็นบทเรียนของฟุตบอลอาชีพบ้านเรานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ในประเทศอื่นๆที่เขามีฟุตบอลอาชีพมานานแล้ว ผมยกตัวอย่างอย่างบราซิลอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาทุกวันนี้ก็ยังมียังยังก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่า อังกฤษเองก็ต้องใช้เวลาในการหลายปีในการเรียนรู้นะฮะที่จะหามาตรการในการป้องกันหรือว่าปรับปรุงอย่าลืมว่าพวกนั้นเขามีลีกอาชีพมาก่อนบ้านเราเนี่ยนานมากนะนี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ ของวงการฟุตบอลบ้านเราเพราะเรามีลีกอาชีพมาไม่นาน
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ที่แปลกใหม่แล้วยิ่งเกิดกับทีมอย่างอย่างเมืองทองอย่างท่าเรือคือเหตุการณ์พวกนี้มีเกิดขึ้นบ่อยละเพียงแต่ว่าก็ถ้ามีกฎมาอย่างนี้แล้วก็น่าจะให้ลดลงไปได้ก็เป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของของ ที วี แอล
บทเรียนเรื่องนี้มันจะมันจะวนเวียนมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้แทบไม่เคยเกิดเหตุการณ์ใหญ่นะฮะที่แฟนบอลก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกันนอกสนามผมมองว่าเป็นสัญญาณที่เริ่มเตือนแล้วว่าเมื่อเมื่อความคลั่งไคล้มากขึ้นเมื่อเกมมันเร้าอารมณ์มากขึ้น ก็จะมีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหวังว่าเราจะได้รับบทเรียนตรงนี้ครับแล้วก็ได้ได้นำไปพัฒนากันต่อไปว่าการจัดการเรื่องของแฟนบอลจะเป็นยังไงเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่แฟนบอลจะปะทะกันนอกสนามครับ
เหตุการณ์ที่สี่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปสดๆร้อนๆในประเทศไทยครับคือเหตุการณ์การที่ฟุตบอลไทย fever นะครับกระแสความคลั่งไคล้หรือว่าศรัทธาของแฟนบอลกลับมาสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์นี้ครับมีเรื่องราวมากมายให้เล่าขานกันนะครับไปฟังผู้บรรยายของเราเล่าเรื่องนี้กันเลยครับ
ต้องบอกว่าต้องให้เครดิตทีมงานของซิโก้ที่ที่เขาสามารถเรียกศรัทธาเป็นแฟนมาได้อย่างล้นหลามนะครับผมมองว่าศรัทธาของแฟนเริ่มที่จะมาตั้งแต่เอเชียนเกมที่ซีเกมที่พม่าละที่ซิโก้ทำคว้าแชมป์แล้วก็มาระดับหนึ่งที่เอเชียนเกมก็ขึ้นมาละพอมา เอ เอฟ เอฟ ปุ๊บทำให้ทุกอย่างเห็นเป็นรูปธรรมเลยว่าตรงนี้กลับมาจริงๆเพราะนั้นทำให้รู้ว่าขอให้ผลงานของทีมชาติไทยจะออกมาดีไม่ดีไม่รู้แต่มีการเล่นที่มีรูปแบบนักเตะมีความทุ่มเทมีพัฒนาการมีการเล่นที่เป็นมืออาชีพเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเมืองอื่นเขาที่พัฒนาแล้วเนี่ยผมว่ายังไงแฟนๆก็ก็กลับมา
บอลเล่นสนุก แฟนบอลก็ชอบเมื่อแฟนบอลชอบแฟนบอลก็กลับมาสู่สนามแค่นั้นเองครับคือมันเป็นปรัชญาที่ที่ง่ายมากก็ต่อเนื่องจนกระทั่งถึงซูซูกิครับมันก็เป็นความ fever ราชมังคลากีฬาสถานที่ใครบอกว่าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเตะเท่าไหร่ก็คนหลงเหลง มันก็เป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจนว่า สี่ห้าหมื่น คนก็เต็มได้เพราะศรัทธาของทีมชาติไทยชุดนี้ในในเอเชียนเกมต่อเนื่องจนกระทั่งถึงซูซูกิครับซึ่งผมมองว่า key man คนสำคัญที่ต้องพูดถึงก็คือการเข้ามาทำงานของโค้ชซิโก้และต้องให้เครดิตทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วย
การที่นักเตะของเราเนี่ยมีพัฒนาการมีคุณลักษณะในการเล่นฟุตบอลที่มันดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าลีกอาชีพ สุดท้ายเนี่ยนะครับลีกอาชีพผมก็ยังเชื่อว่าลีกอาชีพนี่แหละจะเป็นเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อน วงการฟุตบอลไทยและก็ทีมชาติไทยก็อยากให้ศรัทธาแบบเนี้ยมันอยู่กับกับกับทีมทีมชาติไทยไปนานๆแต่ว่าศรัทธาของแฟนบอลจะเกิดขึ้นได้มันขึ้นอยู่กับผลงานของตัวทีมฟุตบอลแล้วก็นักกีฬาของแต่ละคนนั่นแหละครับ
เหตุการณ์สุดท้ายนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ก็ได้นะครับปรากฏการณ์ความ fever ของชาริลชัปปุยครับจะไม่พูดถึงเขาคงจะไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกหย่อมย่าในตอนนี้มีแต่คนพูดถึงชาริลชัปปุยครับ
ชาลิวก็ <laughs> ต้องบอกว่าเกิดมาเพื่อเป็นซุปเปอร์สตาร์มีบางมุมบางเหลี่ยมเขาเขามีคราบคล้ายๆโรนัลโดนะผมมองคือมีมีความเป็นซุปเปอร์สตาร์อยู่คล้ายๆกันก็ต้องบอกว่าก็คนความสามารถก็มีความน่ารักก็มีรูปหล่อก็รูปหล่อด้วยก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปไปไปติเขาก็ต้องเห็นไปชมเขาว่าอ่ะอย่างน้อยมีคนที่เรามีนักบอลที่หน้าตาดีสู้กับทีมชาติอื่นเขาได้แล้วก็นิสัยดีด้วย
เขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีอยู่แล้วและเมื่อประกอบกับหน้าตาแหมลูกครึ่งอะครับเขาต้องหล่อเป็นธรรมดาใช่ไหมฮะ ทุกวันเนี่ยจริงๆอะผู้หญิงเข้ามาดูฟุตบอลเยอะอยู่แล้วตั้งแต่มีฟุตบอลอาชีพเป็นเรื่องเป็นราวแต่พอมีซุปเปอร์สตาร์มีแม่เหล็กอย่างชัปปุยขึ้นมาอีกคนเนี่ยโอ้โหแน่นอนฮะ คนอะไรนะฮะอย่างจับกับคุณชายจาก วังจุฑาเทพ
ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับที่ตลาดของฟุตบอลไทยเปิดกว้างมากขึ้นพอเปิดกว้างมากขึ้นปรากฏการณ์ของชาริวมันก็น่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ย้อนกลับมาหาเหล่านักเตะด้วยนะครับว่า เอ่อเราไม่ได้อยู่แค่แค่สนามฟุตบอลอีกแล้วนะไม่ได้อยู่แค่สนามสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงไปเตะบอลจบกลับบ้านแต่เรื่องของภาพลักษณ์และก็รูปลักษณ์มันก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย
และนี่คือ ห้า เหตุการณ์สำคัญในวงการฟุตบอลไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับแฟนฟุตบอลครับคงจะต้องมาติดตามกันดูว่าในปีนี้นะครับหรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรกันบ้างเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยครับ แล้ววันนี้ครับเวลาของรับรุ่นไทยลีกหมดลงแล้วผมจันทิกาญจนวิเศษและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ